พี่น้องมื้อนี้วันหยุดครับ
หลังจากที่เราไปตลาดซื้อของมานะครับ
ตอนนี้อยู่ที่บ้าน แข่ครับ
เราก็มาเจอ
ตำบล ฝ่าหวนค้อวังยโสธรครับ
เที่ยว
ติดยางซุ่มครับเขตติดต่อ พอกันใช้กับมามื้อนี้ว่าง
มาแล้วเนาะ
ก็เลยพามาเบิง
มาส้ม
ประเพณีบุญบั้งไฟแสน
มาชมความยิ่งใหญ่อลังการ
นั่นกำลังสิขึ้นแล้วพ่อนนท์กำลังสิขึ้นแล้ว เอ้า พี่น้อง เอฟ ซี จำได้แล้ว
ครับ
ใช่นะ
ถ่ายเพิ่นเนี่ยแม่น
รถ เอารถพี่น้อง
พ่อนนท์ขึ้นแล้วนั่นเขาประกาศแล้ว
รถนั่นเลยอย่างเดียวนี่
เป็นบั้งไฟแสนครับกำลังสิขึ้นแล้ว
นั่น
ขึ้นแล้วพอกันใส่ ที่ดีเลย โอ้ขึ้นดีเลยครับ
ถ่ายแล้วกระบท่านห้าแดกดาก ขึ้นดีดี
ขนาด ห้านิ้วครับบั้งไฟแสน
เดี๋ยวเราจะไปสนามบินต่อนะครับ ไปรับนางเอก นางเอกอัน นางเอกอัน ยังก็นางเอกสาวดาวค้างฟ้าที่จะมางานคืนนี้เดี๋ยวไปรับที่สนามบินเนาะ
โอ้ แนมสุด
ฮะ
ลูกหูลูกตาเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปรับนางเอกที่สนามบินต่อนะครับ นางเอกสาวดาวค้างฟ้า
อีกใกล้ได้เนี่ยย่างไปนี่ก็ใกล้อยู่เลยคุณทานอยู่คุณไป ย่างไปเรื่อยๆ
อุ้ยเป็นตลอดอารมณ์โพกโลกดีเนาะ ยุบยุบยุบนี่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสดๆตอนนี้เราอยู่ที่ นะครับบ้านแคไม่หรอกพี่
บ้านแข่ค้อวัง
บ้านแคอำเภอค้อวัง
กระซ้ำ
จังหวัด
กระซ้ำศรีสะเกษนั่นละคำ
มันขึ้นยโสธร
แม่นครับเขตติดต่อยางซุ่มหน่อยเลย
มื้อนี้มาอย่างวันที่พี่น้องครับมื้อนี้ มีนัดกับรถแห่ใจบุญซาว
มีรถแห่พร้อมนะ ด้าน
ใจบุญบอเทค
ด้านนอกมีรถแห่
นะครับ แต่งตัวพร้อมมากเลยครับมื้อนี้บาง
กูได้บอกพอนี่กูพร้อมกูมู
แม่หน่อยคือเซียนบั้งไฟเนาะ
เออ
หน่อยมานี่สีว่า
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาวบ้านแคครับ พี่น้องชาว
บ้านแข่ พูด
ตำบลฟ้าหวนครับอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรครับ
มาฮวนก็โค้งเตรียมตัว
อยู่พวกเราครับรถแห่ ใจบุญวอเจกครับ
รถแห่คันบักใหญ่เลยครับมื้อนี้
คันสิบสองหล่อครับตัวดีเตรียมอิบเตรียมโชว์กับพวกเราชาวทีมงานอวกาศแบนโอ
ออกไปนี่ออกไปนี่แหละ
อุ้ยอวกาศแบน
เวนเงินประเวศหนองแต่งไทยไหทองคำเบอร์นี้นะครับอยู่ของเรายาวๆไปจนหอด
แน่เห็นป่ะ น้ำอุ่น
ตีแปดโดยประมาณครับ
โอ้ดังดีเด้
ออกประมาณหนึ่งทุ่มโดยประมาณกับเราชาวทีมงานยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่นะครับประเพณีบุญบั้งไฟกับพี่น้องชาวบ้านแขกับพี่น้องชาว
ดังดีเนาะ ไปที่ละยางไปที่ละ
อำเภอขอวังของเฮาครับ
ไป
ขออนุญาต เริ่มทำการแสดงครับนำพาพี่น้องมวลพาพี่น้องซืนครับพี่น้องได้ยินเสียงนี้แล้วมาเด้อครับทีมงานรถแห่เริ่ม
เอา
ทำการแสดงแล้วครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสวัสดีทีมงานพี่ๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชร
น้องอิงตัวดิ
เอา
บ้านแพงครับ เพิ่นมาติดโปสเตอร์อันหนังเรื่องไทอ้อครับ
อ้าว นึกว่าผู้ใดผู้ใดตัวนี้
โอ้ดังดีครับ
นึกว่าผู้ใดผู้ใดตัวนี้วะ ครับ ไอ้แฮม
เสียงก็ดังดีเนาะ
ดังดีเนาะพอกันใจเนาะดังตึบเลยไหม
ลงมาเลยจ้ะ
นึกว่าแทงไทยสิโดด น้องแต่งไทยสิโดดไปหาน้ององค์อิงหนึ่งสอง ฮึบ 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 นี่เออ เออ เห็นน้องอุ้งอิงโดดหาน้องอุ้งอิงเลย
ก่อนจะไปบังไฟครับอยู่ติดกันแหละครับ ข้างหน้าก็ ปุ่นพี่น้องมาหลายอีหลีครับมื้อนี้สนามบ้านแข้ค้อวัง
เอาขออนุญาต ลองเพลงสาธาพี่ทาน้องจักหนึ่งผลงานเพลงก่อนครับชีวิตบักบุญจันทร์ก่อนจักหนึ่งผลงานเพลงครับ
ดังดังดีเนาะ
สวัสดีพี่พี่แฟนพันยังแฟนพันไลสุโขสุคนน้ำเด้อครับ
โอ้สร้างกันนี่ครับ
ความอุกใจทวี กลัน ชีวิตของบักบุญชา ได้ลงโอนางกอดเขา โลดสิปวงย้อนคือทอดสาวคนที่ห่วงมีลาจากบ้านผู้อยู่น้ำกันตั้งดนนาน เดี๋ยวนี้เขาปาผมทอง พบพบกันได้สิบกว่าปี
เดี๋ยวคลิปหน้าสิ
อยู่มาหลายที่หลายสถาน
ย่างเข้าไปข้าง ด้านฐานหน้าเวทีครับตอนนี้ยังอยู่รถแห่อยู่ครับ
โอมาสิ ยงหอดเมืองกาญจนมาถือประหาร
พี่น้องมาหลายอีหลีครับ
อยู่กทม พ่อแม่เอ่ยย้อนประสบอยากเป็นนักร้องคนสุดท้ายที่แม่ของอยู่เมืองใหญ่เลิกงานหน้าเลิกงานอากาศกันเลิกลาผู้สาวเลยไปหาคน ผมทิ้งสาปานว่าฟ้าผ่าใจ ในตอนที่ลูกจมหาแม่เขาคือบ่ห่วงความรู้สึกลูกแน่ที่ทิมอ้ายก็ได้ ว่าเอ้ยบาสนา สู่เก้าเมียพี่ให้กลับขึ้นมา หาลูกของเฮาสา ลา มันแสนระกำลัง บา
อ่ะ
เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วบังหนึ่งครับ
เสียงดังดีมาก เนาะคอยมาเครื่องเสียงไหม
คนหลายได้บอกกันใช่ข้างในแต่เบิ่งเด้อบรรยากาศข้างในคนหลายแฮงเลย วันนี้มีหลายสนามนี่ก็มีสนามเดียวในหลายเลย
เพลงนี่ติดลิขสิทธิ์บ่ติดหรอกเนาะ
บ่รู้กัน <laughs> ถ่ายไปซื้อติดหรือบ่ติด ครับ มีมอไซค์วินพร้อมเลย สำหรับคนจอดรถใกล้ๆครับ บรรยากาศครับของกินหลายอย่างของใส่ ครับ
เอาแสดงว่าเข้ามาไก่ฐานไปเลยดิ
เขามาใกล้ละ มองใกล้ฐานจุดละ
เขาจะจูดได้ป่ะนี่
คุณเอกำลังขึ้นฐานอยู่บังหนึ่ง
เขาจะจูดแล้วเขาจะจูดแล้ว
กำลังขึ้นฐานอยู่ บังเมื่อกี้ขึ้นไป บ่ทันลงมั้ง โอ้ยลงเลยล่ะแต่บ่ลงก็สิได้หลายคนล่ะ
เป็นเพาะขาย
เห็ดเพาะ
ฝ้าย
แปดสิบเที่ยง ครับ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้สำหรับครับ สวัสดีครับ
คน คนไหม คน